สำนักถังเลิศภพจบแดนตอน135ตอน5ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Love anime มาต่อกันเลย ดีดีทั้งหมู่ฉันอยากรู้ว่าวันนี้เจ้าจะวิ่งไปไหนหนานกงหวานพูดอย่างเย็นชาฮั่วหยูห่าวยิ้มเล็กน้อยแล้วพูดว่าวิ่งทำไมฉันต้องวิ่งด้วยพวกเธอสองคนหยุดวิ่งก่อนเถอะหืมโต้หลัวหน้ากากและโต้หลัวตะขาบฟ้าหนานกงหวานต่างตกใจเล็กน้อยร่างสีเขียวอ่อนพุ่งมาจากระยะไกลราวกับภูตผีและในชั่วพริบตาร่างนั้นก็อยู่ถัดจากฮั่วหยูห่าวมันคือชิงอิงโต้หลัวซ่งเหลาฮั่วหยูห่าวและซ่งเหลาออกไปด้วยกันแต่พวกเขาไม่ได้เดินไปด้วยกันฮั่วหยูหาวอยู่ที่ระดับความสูง 4,500 เมตรเหนือพื้นโลกเพื่อดึงดูดความสนใจของผู้นำทางวิญญาณตรวจจับอากาศเบื้องล่างขณะที่ซ่งเหลากำลังมองเขาจากระดับความสูงกว่า 6,000 เมตรที่ระดับความสูง 6,000 เมตรซึ่งเป็นระดับความสูงต้องห้ามสำหรับมนุษย์การขึ้นไปโดยปราศจากความแข็งแกร่งของโตลั่วนั้นเป็นไปไม่ได้ผู้นำทางวิญญาณตรวจจับอากาศของจักรวรรดิสุริยันจันทราไม่สามารถขึ้นไปถึงระดับความสูงนั้นได้อยู่แล้วอย่างไรก็ตามฮั่วหยูหาวไม่เคยคาดคิดว่าเขาจะดึงดูดปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายสองคนมาหมายจับเขาไว้เป็นได้ นับเป็นเรื่องน่าประหลาดใจอย่างยิ่งหากเขาจับตัวได้สักคนการค้นหาเบาะแสของทางยาจากพวกเขาก็จะง่ายขึ้นมากเมื่อเห็นร่างของเท่าซ่งเทียนบูโต้หลัวหนานกงหวานและโต้หลัวหน้ากากต่างก็ดูเคร่งขรึม เพราะไม่เคยรู้สึกถึงชายที่แข็งแกร่งเช่นนี้มาก่อนโต้หลัวผู้เฒ่าก็มาถึงเร็วเกินไปทันทีที่เห็นร่างของเขาโต้หลัวผู้เฒ่าก็เข้ามาใกล้พวกเขาแล้วแค่ดูจากความเร็วก็รู้แล้วว่าคนนี้ต้องเป็นสุดยอดโต้หลัวสองผู้เฒ่าลอยตัวอย่างสงบอยู่กลางอากาศใบหน้าของเขาดูเฉยเมยอย่างมากแต่เพียงแค่นี้เพียงอย่างเดียวก็สร้างความกดดันมหาศาลให้กับปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายทั้งสองแล้วยิ่งพวกเขาสัมผัสได้ถึงรัศมีของอีกฝ่ายได้น้อยเท่าไหร่ก็ยิ่งน่าหวาดผวาสำหรับโต้หลัวยิ่งมากขึ้นเท่านั้นเพราะพวกเขาเห็นด้วยตาตัวเองว่าผู้อาวุโสซ่งร่วงลงมาจากที่สูงด้วยความเร็วของเธอเธอน่าจะอยู่สูงจากพื้นดินอย่างน้อย 5,500 เมตรชายที่แข็งแกร่งเช่นนี้สามารถซ่อนรัศมีของเขาได้อย่างแนบเนียนต้องเป็นโต้หลัวโต้หลัวแน่ๆในระดับดูลูโอข้อได้เปรียบของปรมาจารย์วิญญาณร้ายนั้นไม่ชัดเจนนักยิ่งไปกว่านั้นการจะเป็นดูลูโอที่มียศถาบรรดาศักดิ์นั้นยากยิ่งและการเป็นดูลูโอที่มีระดับนั้นยิ่งยากขึ้นไปอีกในบรรดาปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายทั้งสองระดับการฝึกฝนของแม็กซ์ดูลูโออยู่ที่ 91 ในขณะที่แนนกองวอนแข็งแกร่งกว่าที่ 93 นานกงหวานรีตาลงเล็กน้อยปล่อยแสงสีเงินอันทรงพลังออกมาจากดวงตาเงาตะขาบขนาดใหญ่ด้านหลังเขาดูเหมือนจะมีชีวิตขึ้นมาบิดเบี้ยวเล็กน้อยและแสงจากแหวนวิญญาณทั้ง9วงของเขาก็ปรากฏชัดขึ้นเช่นกันออร่าแห่งความหม่นหมองบนตัวดูลูที่สวมหน้ากากกลับแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆและเงาใบหน้ามนุษย์ที่น่ากลัวก็เคลื่อนไปข้างหน้าอย่างช้าๆปกคลุมฮูยูฮาวและผู้เฒ่าทรงอย่างเลือนลางเฒ่าซ่งยืนอยู่ตรงนั้นแต่เขายังคงดูสงบและมีสติและเขาไม่ได้ปล่อยแหวนวิญญาณของเขาด้วยซ้ำฮูยูฮาวเคลื่อนไหวอย่างกระทันหันโดยไม่ก้าวไปข้างหน้าแต่ถอยกลับร่างกายของเขาถอยกลับทันทีและลื่นไปอยู่ด้านหลังผู้เฒ่าทรงในเวลานั้นพลังปราณของทั้งสองฝ่ายเชื่อมต่อกันทันทีที่ฮั่วหยูห่าวเคลื่อนไหวปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายทั้งสองก็เคลื่อนไหวทันทีใบหน้ามนุษย์ขนาดใหญ่ที่อยู่ด้านหลังโทหลัวหน้ากากก็เคลื่อนตัวไปข้างหน้าอย่างกระทันหันและปิดบังเขาไว้เสียงแหลมสูงดังก้องไปทั่วอากาศสะกดผู้คนให้หลงไหลวงแหวนวิญญาณดวงที่2 3และ4บนร่างของเขาฉายแสงวาบขึ้นทีละดวงแสงและเงาอันมหึมาบดบังโทหลัวนานกงหวานที่อยู่ด้านหลังเขาจนหมดสิ้นแม้ว่าฮั่วหยูหาวจะหลบหลังผู้เฒ่าซ่งไปแล้วแต่เขาก็ยังรู้สึกถึงแรงดูดอันรุนแรงที่ดูดวิญญาณของเขา ราวกับพยายามจะฉีกมันออกเป็นชิ้นๆยิ่งไปกว่านั้นยังมีร่องรอยของความเย็นเยือกที่แผ่มาจากทุกทิศทุกทางริมฝีปากของฮั่วหยูหาวใส่ยิ้มเยาะการแข่งขันความแข็งแกร่งทางจิตใจงั้นหรือแหวนวิญญาณเก้าวงปกคลุมไปทั่วร่างกายในทันทีและภายใต้หน้ากากของทักษะวิญญาณจำลองพวกมันกลับกลายเป็นเพียงแหวนวิญญาณสีธรรมดาแหวนวิญญาณวงที่3เปล่งประกายวาบขึ้นในทันทีและกลายเป็นวงกลมรัศมีสีขาวที่ปกคลุมคู่ต่อสู้จุดอ่อนของกลุ่มขณะเดียวกันการแบ่งปันทางจิตวิญญาณของฮั่วหยูหาวก็ได้เชื่อมต่อกับเท่าซ่งสำเร็จแล้วการตรวจจับทางจิตวิญญาณกำลังเบ่งบานไปทั่วทุกทิศทุกทางไม่เพียงแต่ครอบคลุมสนามรบในปัจจุบันเท่านั้นแต่ยังครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่ของท้องฟ้ายามค่ำคืนโดยรอบอีกด้วยหากศัตรูอื่นๆปรากฏตัวขึ้นพวกมันจะถูกค้นพบตั้งแต่แรกอย่างแน่นอนนี่เป็นครั้งแรกที่ฮั่วหยูหาวได้ต่อสู้กับปรมาจารย์วิญญาณผู้ทรงพลังอย่างเท่าซ่งเขารู้สึกประหม่าเล็กน้อยแต่กลับตื่นเต้นยิ่งกว่าสำหรับเขาแล้วประสบการณ์การต่อสู้ในระดับโต้ลั่วนั้นมีค่ามากและเมื่อมีบุรุษผู้แข็งแกร่งอย่างเท่าซ่งอยู่เคียงข้างเขาคงไม่ตกอยู่ในอันตรายใดๆเลยผลกระทบจากความอ่อนแอของกลุ่มนั้นชัดเจนมากและแสงและเงาของใบหน้าที่กำลังเข้ามาก็ดูไม่จริงขึ้นมาทันที ในเวลาเดียวกันดวงตาแห่งโชคชะตาบนหน้าผากของฮั่วหยูหาวก็เปิดออกอย่างเงียบๆแต่เนื่องจากผู้อาวุโสซ่งกำลังปิดกั้นมันไว้ข้างหน้าปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายทั้งสองจึงไม่สามารถมองเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ด้านข้างของเขาได้ดวงตาแห่งโชคชะตาสีกุหลาบทองแปรเปลี่ยนเป็นสีขาวดำสลับกันไปมาในทันที ลึกล้ำดุจท้องฟ้าอันไกลโพ้นดูจดวงดาวรัศมีแห่งโชคชะตาอันแปลกประหลาดแผ่ซ่านไปทั่วอากาศและแหวนวิญญาณวงที่6ของฮั่วหยูหาวก็เปล่งประกายอย่างเงียบเชียบแล้วปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายทั้งสองไม่อาจรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในฝ่ายของฮั่วหยูหาวแต่เท่าซ่งรู้สึกได้อย่างชัดเจนเมื่อสีของดวงตาแห่งโชคชะตาของฮั่วหยูหาวเริ่มเปลี่ยนไปเท่าซ่งรู้สึกราวกับมีหนามแหลมอยู่ที่หลังมันเป็นความผันผวนที่แปลกประหลาดที่ทำให้เธอรู้สึกหวาดกลัวมันไม่ใช่พลังวิญญาณหรือพลังจิตสำหรับเท่าซ่งแล้วมันคือพลังที่อธิบายไม่ได้เช่นเดียวกับที่ปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายทั้งสองรู้สึกต่อเธอมาก่อนสิ่งที่ไม่รู้จักคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดการต่อสู้ดำเนินไปอย่างรวดเร็วทันทีที่กลุ่มของฮั่วหยูหาวเริ่มอ่อนแรงเงาใบหน้ามนุษย์ก็เข้ามาใกล้เท่าซ่งแล้วเท่าซ่งยกมือขวาขึ้นฝ่ามือกลายเป็นคมมีดพุ่งทะยานผ่านอากาศไปในทันทีทันใดนั้นแสงสีเขียวเข้มก็วาบขึ้นและหายไปแสงบนใบหน้ามนุษย์ก็ถูกตัดขาดออกเป็นสองท่อนทันทีไม่เพียงเท่านั้นแสงสีเขียวเข้มที่ดูเหมือนจะไม่แรงนักก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าของโต้ลั่วหน้ากากในทันทีโต้ลั่วผู้สวมหน้ากากสะดุ้งสุดตัวขณะที่เขารีบถอยกลับแสงเบื้องหน้าก็บิดเบี้ยวเล็กน้อยทันใดนั้นร่างกายของเขาก็สั่นสะท้านแสงมืดมิดก็หายไปแต่เบื้องหน้าโต้ลั่วผู้สวมหน้ากากราวกับพลังงานของเหลวสลายหายไปทันใดนั้นตะขาบสีเขียวเข้มขนาดมหึมาก็โผล่ออกมาจากที่ใดไม่รู้พ่นหมอกพิษสีเขียวเข้มพุ่งตรงมายังเท่าซ่งหมอกพิษนี้แปลกประหลาดยิ่งนักฟุ้งกระจายไปทั่วอากาศราวกับประกอบด้วยอนุภาคเล็กๆนับไม่ถ้วนเท่าซ่งตบมันด้วยฝ่ามือพลังวิญญาณอันทรงพลังก็ทะลุผ่านหมอกพิษนั้นไปโดยตรงโดยไม่มีผลใดๆต่อการสกัดกั้นในขณะนี้รังสีสีดำสนิทพุ่งออกมาอย่างเงียบๆจากดวงตาแห่งโชคชะตาของฮั่วหยูหาวและตกลงบนโต้หลัวผู้สวมหน้ากากที่กำลังล่าถอยไปในระยะไกลเป็นเวลากลางคืนแล้วแสงสว่างบนท้องฟ้ายิ่งริบหรี่ลงความมืดมิดและราตรีถูกกลืนหายไปอย่างสมบูรณ์รังสีสีดำที่ฮั่วหยูหาวปล่อยออกมานั้นไม่มีความผันผวนของพลังวิญญาณหรือความผันผวนทางจิตใจใดๆแต่ในจังหวะที่เขาปล่อยมันออกไป เท่าซ่งก็รู้สึกถึงมันอย่างลึกซึ้งเธอรู้สึกว่าขนบนหลังของเธอลุกชันขึ้นทันทีและเธอก็อดไม่ได้ที่จะตกใจอีกครั้งหมอกพิษไม่อาจขจัดออกไปได้แต่สำหรับบุรุษผู้แข็งแกร่งอย่างซ่งเหลานั้นไม่ยากเย็นนักด้วยแสงสีเขียวว่าเธอเคลื่อนที่ไปได้หลายสิบเมตรพร้อมกับฮั่วอยู่ห่าวและหลบหนีจากหมอกพิษได้อย่าลืมว่าซ่งเหลาเป็นปรมาจารย์ด้านวิญญาณที่โจมตีได้รวดเร็วโต้ลั่วผู้สวมหน้ากากถูกแสงสีดำพุ่งเข้าใส่เขาตัวสั่นเขาไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นนักแต่ทันใดนั้นลางสังหรณ์อันน่าสะพรึงกลัวก็แพร่กระจายไปทั่วร่างของเขาเกิดอะไรขึ้นกับข้าถึงแม้หน้ากากโต้ลั่วจะประหลาดใจแต่เขาก็ไม่หยุดโจมตีเขายกมือขึ้นนิ้วทั้ง10สั่นไหวราวกับกำลังควบคุมอะไรบางอย่างแม้ว่าฮั่วอยู่ห่าวและซ่งเหลาจะเคลื่อนไหวไปด้านข้างในชั่วพริบตาแต่ในเวลานี้แสงบิดเบี้ยวและเงามืดก็สั่นไหวอย่างรุนแรงรอบตัวพวกเขาหืมใบหน้าของซ่งเหลาเปลี่ยนไปเล็กน้อยเพราะเธอสัมผัสได้อย่างชัดเจนว่าดูเหมือนจะมีพลังแปลกๆอยู่ในแสงและเงาที่บิดเบี้ยวเหล่านี้และเธอก็เริ่มหมองคล้ำไม่ใช่แค่ทางร่างกายเท่านั้นแต่ยังรวมถึงทางจิตใจและอารมณ์ด้วยนี่คือปรมาจารย์วิญญาณสายควบคุมนั่นโต้หลัวหน้ากากนั่นเป็นปรมาจารย์วิญญาณสายควบคุมจริงๆหรือไม่ต้องสงสัยเลยว่าเทียนมูโต้หลัวหนานกงหวานเป็นปรมาจารย์วิญญาณโจมตีที่แข็งแกร่ง และความร่วมมือระหว่างระบบโจมตีและการควบคุมที่แข็งแกร่งคือเครื่องรับประกันที่ดีที่สุดในการใช้จุดแข็งของแต่ละระบบนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่หนานกงหวานและโทหลัวหน้ากากร่วมมือกันเมื่อโต้หลัวหน้ากากเคลื่อนไหวหนานกงหวานก็ระเบิดทันทีที่อีกฝั่งหนึ่งเงาของตะขาบนั้นแข็งขึ้นอย่างกระทันหัน ขณะที่ร่างของหนานกงหวานหายไปตะขาบซึ่งกำลังเป็นประกายแสงสีเขียวจางๆกลับมีขนาดใหญ่ขึ้นอย่างกระทันหันร่างอันมหึมาของมันพุ่งเข้าหาเท่าซ่งและฮั่วอยู่หาวเพียงแค่ลมหายใจเดียวมันก็ยาวกว่า50เมตรขาอันแหลมคมหลายร้อยคู่ก็พุ่งเข้าหาเท่าซ่งและฮั่วอยู่หาวรูปแบบที่แท้จริงของจิตวิญญาณนักสู้การโจมตีที่ทรงพลังที่สุดของโต้ลั่วผู้ได้รับฉายาคือการโจมตีโดยตรงด้วยร่างเดิมที่แปลงร่างมาจากร่างจริงของจิตวิญญาณนักสู้แม้แต่อดีตเทพอสูรตีเทียนก็ไม่มีข้อยกเว้นเมื่อผู้เชี่ยวชาญด้านวิญญาณที่มีวิญญาณการต่อสู้สัตว์ร้ายไปถึงระดับนักบุญวิญญาณหรือสูงกว่านั้นรูปแบบการต่อสู้ของเขาจะค่อนข้างคล้ายคลึงกับวิญญาณสัตว์ร้ายระดับสูงทันทีที่ผู้เฒ่าซ่งลังเลหนานกงหวานก็กระโดดขึ้นโต้ลั่วหน้ากากก็เป็นประกายเจิดจ้าใบหน้ามนุษย์ก็ไม่ปรากฏอีกทว่าเงาลวงตาทั้งหมดปรากฏขึ้นพวกมันคือหนอนแมงวันสีขาวซีดล้อมรอบผู้เฒ่าซ่งและฮั่วอยู่หาวราวกับกำลังรวมร่างกันหนอนแมงวันแต่ละตัวปล่อยคลื่นจิตประหลาดออกมาก่อกวนฮั่วอยู่หาวและผู้เฒ่าซ่งทันใดนั้นดวงตาแห่งโชคชะตาบนหน้าผากของฮั่วอยู่หาวก็ฉายวาบอีกครั้งทั่วทั้งรัศมีหลายสิบตารางเมตรโดยมีเขาและเฒ่าซ่งเป็นศูนย์กลางสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงนั่นไม่ใช่แรงสั่นสะเทือนของพลังวิญญาณแต่เป็นแรงสั่นสะเทือนจากวิญญาณและวิญญาณระเบิดวิญญาณในเสียงคำรามอันเงียบงันแมลงวันตัวเล็กๆที่กำลังส่งคลื่นความผันผวนทางจิตใจอันรุนแรงก็แข็งทื่อขึ้นมาทันทีและพลังยับยั้งของพวกมันก็สิ้นสุดลงอย่างกระทันหันดวงตาของซ่งเหลาสว่างขึ้นทันทีทันใดนั้นแสงสีเขียวก็ส่องประกายขึ้นซ่งเหลาไม่สนใจตะขาบยักษ์ที่พุ่งเข้ามาเลยแม้แต่น้อยด้วยเสียงร้องของนกอินทรีอันสดใสเธอเปลี่ยนเป็นแสงสีเขียวอันทรงพลังและพุ่งตรงไปยังโต้ลั่วหน้ากากดูลูโอผู้มีบรรดาศักดิ์ซึ่งมีระดับการฝึกฝนอยู่ที่97เมื่อเธอใช้พลังทั้งหมดความเร็วของเธอช่างน่ากลัวอย่างแท้จริงปรมาจารย์ด้านจิตวิญญาณโจมตีแบบ Agility ขึ้นชื่อเรื่องความเร็วและพลังโจมตีแต่กลับอ่อนแอในการป้องกันและเท่าทรงแทบจะเรียกได้ว่าเป็นปรมาจารย์ด้านจิตวิญญาณโจมตีแบบ Agility ที่ทรงพลังที่สุดในโลกปัจจุบันหากใครเห็นการเคลื่อนไหวของนางได้อย่างชัดเจนพวกเขาจะเห็นว่าเมื่อซ่งเหลาพุ่งออกไปร่างของเขาแทบจะกลายเป็นอินทรีเงาเขียวทันทีอินทรีเงาเขียวตัวนี้ไม่ได้ใหญ่โตนักปีกกว้างเพียงประมาณ4 เมตรเมื่อเทียบกับตะขาบยักษ์แล้ว มันดูมีพลังน้อยกว่ามาก อย่างไรก็ตาม สิ่งที่น่ากลัวที่สุดเกี่ยวกับมันคือในเวลานี้ ไม่มีใครมองเห็นมันได้อย่างชัดเจน แม้แต่ดวงตาแห่งวิญญาณของฮั่วหยูหาวก็เทียบไม่ได้ เพราะมันเร็วเกินไป เร็วมากจนแทบจะทันทีฮั่วหยูหาวเห็นเพียงเงาเลือนรางที่ลอยผ่านไปซ่งเหลาได้มาถึงด้านหลังโต้หลูหน้ากากแล้ว และทุกที่ที่นางผ่านไปหนอนแมงวันจำนวนนับไม่ถ้วนก็ระเบิดออกทันที กลายเป็นโคลนและสลายไปในอากาศ เหตุผลที่ได้รับฉายาว่าหน้ากากไม่ใช่เพราะวิญญาณยุทธของเขาเป็นวิญญาณสวมหน้ากาก วิญญาณยุทธของหน้ากากนี้ถูกเรียกว่าแมลงเม่าเวทมนต์วิญญาณยุทธประหลาดที่ต้องกลืนกินวิญญาณมนุษย์เพื่อวิวัฒนาการ ยิ่งไปกว่านั้น หน้ากากโต้ลั่วเองก็มีงานอดิเรกที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นั่นคือการกลืนกินสมองของสิ่งมีชีวิตต่างๆ เมื่อใดก็ตามที่สิ่งนี้เกิดขึ้น วิญญาณยุทธของเขาจะก้าวหน้าอย่างมาก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า